สวัสดีครับผมนายธนาชัยศรีอินทร์ครับ วันนี้เราจะมาคีย์วงจร พี แอล ซี star-delta แบบ auto ครับผม
เลยที่ไม่เยอะ
กด X W ครับ Set
เร็วไม่เร็ว
X ศูนย์ E X E
ของไม่หมดเลยด้วยวะ
เลื่อนมาขั้นหนึ่งครับ
ไหนก็เริ่มไม่ละ
กด R W Set X สอง E X E
สวัสดีครับผมนายณัชพงษ์ ไกนตา
กด
วันนี้จะมา
R ครับผม
คีย์โปรแกรม พี แอล ซี
Set
ควบคุมมอเตอร์
Y สองสาม
สามเฟส
E X E
star delta
เราเลือกบรรทัดแรกก่อนครับ
แบบ manual นะครับ มาเริ่มคีย์กันเลยครับ
กด A ครับ เลื่อนลงไป กด Index แปด E สองครั้งครับ แล้วก็กด หนึ่ง ศูนย์ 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 E X E แล้วกด set T หนึ่ง ศูนย์ E X E เรียบร้อยครับ ภาพต่อไปครับ กด X W set
อาจจะโชว์ศักยภาพการโซโล่
Y สอง สาม
A B C D E F G
E X E กด T ครับเริ่มใหม่ขั้นหนึ่งครับ
เอางู
กด R W set T หนึ่ง E X E กด T ครับเริ่มใหม่ขั้นหนึ่งครับ กด R W
บรรทัด
set
อืม
Y สอง ห้า E X E
ยังว่าจะ
กด T ครับ เริ่มใหม่ขั้นหนึ่งครับ กด R W ครับ set X สอง E X E กด R ครับ set Y สอง
น้องหมอน
สี่ E X E ครับ บรรทัดต่อไปครับผม กด R W set Y สอง สาม E X E กด T ครับ เริ่มต่อไปครับ
ใช้ได้นะใช้ได้เดี๋ยวเริ่มตั้งวันนี้นะ
X W ครับ set
ใช้ได้ใช้ได้เดี๋ยวเริ่มตั้งวันนี้
T
ตั้งวันนี้
หนึ่ง E X E ครับ แล้วก็เลื่อนไปครับ กด T ครับ เลื่อนไปขั้นหนึ่งครับ กด
แล้วกันเนาะ
R W set Y สอง สี่ E X E กด T ครับ เลื่อนไปขั้นหนึ่ง กด R W set X สอง E X E กด R ครับ set
ก็คีย์โปรแกรม
Y สองห้า E X E
พี แอลซี เสร็จแล้วนะครับ
มาต่อไปครับผม กด X W ครับ
ดูได้ไหม
set
ลองหอเนาะ
Y สอง ห้า E X E แล้วก็ตีเส้นขึ้นไปครับผม
อืม
กดทีครับ
ก็จะมา
ขึ้นขึ้นครับ เรากด X ครับ
เอ้ยลองดู
ต่อมาจะมา save นะครับผม
มือจะทำงานเนาะ
กด
ไม่ที่แม่งมาทำงาน
อินดีครับ
เอ๊ะใส่หลวมมาก
หนึ่งเก้า e สองครั้งครับ
แล้วมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วเหรอ
กด Shift P R G
ตัวนี้พอดี
Shift E E ครับ แล้วก็ Shift
เออ
แคนเรียบร้อยครับผม
ระหว่างไม่เพิ่ง
เรามาทดสอบวงจรกันนะครับผม
รอ
เปิดไฟครับ กดสวิตช์หนึ่งครับ มอเตอร์จะทำงานแบบ star ครับผม แล้วรออีกสี่วิ มอเตอร์จะทำงานสลับเป็นเดลต้าครับผม
ทั้งหมดทำงาน
แล้วก็
เสร็จแล้วเราก็จะมา
แล้วครับ เปลี่ยนเป็นเดลต้าแล้วครับผม กดสวิตช์สามผม มอเตอร์จะหยุดนะครับ
ปั่นนะ
ขอบครับ